สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับประจำวันศุกร์ที่ 31 มีนาคมนะครับ ก็มาลุ้นกันอีก 2 รอบสุดท้ายนะครับ เช้านี้เปิดที่ 92229 นะครับ ตอนที่ผมคิดก็ยังอยู่ที่บวกก็เลยจับที่บวกนะครับ รันเลขเหลือก่อนนะครับ เลขเหลือจากเมื่อวานเหลือ 1 ตัวเดียว 1 ยังไม่มานะครับ สำหรับเลขเหลือจากเมื่อวานเลขหายเช้า 0 ครับ เลขหายบ่าย 014 นะครับ เลขเหลือดียังไงอาจจะมาปิดส่งท้ายเป็นไปได้นะครับ เช้านี้ที่ผมเล็งไว้โอ้โหเล็งไว้หลายความน่าจะเป็นมากเลยนะครับ ในเมื่อเพิ่งจะเจาะเข้าเมื่อวานเด้งบนล่าง ก็ เบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เช้านี้ชอบ 8 ครับ และถ้าคิดว่า 8 น่าจะมา 8 จะมากับ 1 8 จะมากับ 5แต่ชอบ 8 มากับ 1 มากกว่าเพราะว่าเมื่อวานเลขเหลือ 1 โอกาสมาเป็นไม่ได้ครับ แต่สำหรับขารูดขาวิ่งผมชอบ 8 นะครับ ชอบ 8 ชอบหมดอะ7 8 9 7 8 9 <laughs> ชอบหมดแต่สรุปแล้วผมเลือก ที่ลงช้าคือเลือกสักพักแล้วสรุปแล้วผมชอบ 8 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 8 นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 8 เปิดเบิ้ลปิดเบิ้ลไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ชอบ 8 ครับ ชอบ 8 เนาะ 2 3 คู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี 2128 ครับ 6168 ครับ 7178 ครับ ร้อยร้อยร้อย ร้อยเอาอะไรดี 9 มาบนล่างเมื่อวานนี้ 1 กับ 6 6 กับ 1 2 ครับ 2 น่าจะยังอยู่นะใส่มัด 2 เข้าไปครับ ก็ 3 ตัวนะครับ 212 211 261 271 228 288 268 แล้วก็ 278 ครับสำหรับนิเคอิเช้านี้ได้แนวนี้ครับ ที่มองเบื้องต้นจาก 185581 มองไปที่ 4 กับ 7 7 กับ 4 นะครับ มองไปที่ 4 7 กับ 7 7 กับ 4 ถ้าใครชอบ 7 4 4 7 ก็สวยนะ แต่สรุปแล้วผมเอาชุดนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้เรื่องมากเนาะบางคนเอ๊ะทำไมหลายใจจังสรุปแล้วชอบชุดนี้ครับ 3 โมงเกือบครึ่ง 3 โมงครึ่งครับนิดๆมาลุ้นผลกันครับ